ณโอกาสบัดนี้ก็ถึงเวลาของการฟังธรรมแล้วขอให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ผู้ชมทั้งหลายจงตั้งในการสงบกายสงบจิตใจพร้อมที่จะได้ฟังธรรมะเหตุผลในทางพระศาสนา เป็นข้อคิดเตือนจิตสะกิดใจตามสมควรแก่โอกาสและเวลาต่อไป วันนี้ก็จะพูดในเรื่องมงคลสามสิบแปดประการที่พระพุทธเจ้าตรัสที่วัดพระเชตวัน มหาวิหารแก่เหล่าเทพเจ้าเหล่าเทพดาและมนุษย์ทั้งหลาย ที่มาถามเรื่องมงคลที่เถียงกันมาสิบสองปี เมื่อเที่ยงคืนล่วงแล้วเทวดายังพระเชตวันให้สว่างไสว พระเจ้าได้ตรัสมงคลสามสิบแปดประการ มีอาเสวนาจะพารานังปันติตายสเสวนาปูชาจะ ปูชนียานังเอตัมมังกรมุตตมัง จนมาถึงมงคลที่ยี่สิบสองที่บรรยายอยู่นี้คารโวจะ แปลว่าการเคารพนะเอตัมมังคลมุตตมังนี้เป็นมงคลอันสูงสุด คารุแปลว่าเคารพนะแปลว่าความเคารพทำให้หนักทำให้แน่นทำให้มีความหนักแน่นหรือตระหนัก ในผู้ที่มีพระคุณ พุทธคารวตาเคารพในพุทธเจ้าธรรมคารวตาเคารพในพระธรรมสังฆคารวตาเคารพในพระพระสงฆ์ สิกขาคารวตาเคารพในสิกขา นะและเคารพในเรื่องเรียกว่าต่างๆดังที่กล่าวมา เคารพศึกษาแล้วเคารพในความเป็นผู้ศึกษาเคารพในความเป็นผู้ไม่ประมาทด้วยนะ เรื่องความเคารพนี่เป็นเรื่องสำคัญในทางพระศาสนาผู้น้อยต้องเคารพ ผู้ใหญ่ อย่างว่าลูกเคารพพ่อแม่ศิษย์เคารพครูบาอาจารย์อนาประชาราษฎรเคารพองค์พระมหากษัตริย์พุทธบริษัททั้งสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเคารพพระพุทธเจ้า การเคารพกันเนี่ยทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขเป็นวินัยอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นทหารตำรวจก็ต้องมีการเคารพกันตามลำดับชั้น เพื่อที่จะให้เกิดการปกครองกัน ว่านับถือกันอยู่กันอย่างปกติร่มเย็นเป็นสุขเพราะเรารู้จักเคารพกัน นี้เป็นเรื่องสำคัญนะท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลาย เพราะนั้นเราต้องรู้จักเคารพกันผู้น้อยเคารพผู้ใหญ่ เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญอย่างลูกเคารพพ่อแม่เนี่ยทำให้ความเจริญเกิดขึ้นทำให้เคารพพ่อแม่ก็เจริญไม่ได้นะ ลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเคารพครูบาอาจารย์ก็เชื่อฟังถ้าไม่เคารพก็ไม่เชื่อไม่ฟังเหล่านี้เป็นต้น นะเราก็จะเกิดความสงบความร่มเย็นเพราะการเคารพพระพุทธเจ้าบอกการเคารพเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดความสุขความเจริญเขาเรียกว่าเป็นมงคล ในมงคลสามสิบแปดเนี่ยมีอยู่ข้อหนึ่งเนี่ยคารโวจะ ในการเคารพเนี่ยเอตัมมังคลมุตตมังนี้เป็นมงคลอันสูงสุดเพราะฉะนั้นเรื่องความเคารพนี้ก็ต้องมาศึกษาหาความรู้นำไปประพฤติปฏิบัติให้เกิดความสุขเกิดความร่มเย็นในชีวิตโดยการน้อมนำมาเคารพเคารพรักเคารพนับถือกัน เป็นต้น ในสังคมพระ มีพันเตมีอาวุโสนะมีพันเต อาวุโสพันเตผู้บอกพูดกับท่านผู้มีพรรษามากส่วนผู้พรรษามาก พูดกับผู้น้อยก็อาวุโส เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายเรื่องการเคารพนี้อ่อนน้อมนี้เป็นเรื่องดีเป็นเรื่องสำคัญหรือว่าการทำดีก็ได้ ทำความดีไว้เถิดประเสริฐนักดีย่อมจักส่งผลดลสนองได้พบความรุ่งโรจน์โชติเรืองรองดีคุ้มครองผู้ทำแต่กรรมดีทำกรรมชั่วแม้จะครั้งละนิดชั่วย่อมติดลุกไปทุกที่ได้พบความเดือดร้อนรอนชีวีชั่วสิ่งนี้ชนล้วนไม่ควรทำ นะแล้วก็เพื่อเราจะเป็นผู้ เป็นผู้ให้ แล้วก็จะทำให้มีความสุขความเจริญยิ่งขึ้นไปเรื่องของการเคารพนี่นะความจริงมีเรื่องเล่ากล่าวไว้ว่ามีสัตว์สามประเภทนะมีนกกระทา มีลิงมีช้าง อยู่ในป่าใหญ่ก็ไม่รู้ว่าใครจะเคารพใครดี ไม่รู้ว่าใครเกิดก่อนใครเกิดหลัง อ่าต่างคนต่างก็บอกว่าเนี่ยไอ้ต้นไทรเนี่ย นะไอ้ต้นไทรเนี่ยลิงช้างเขาก็บอกว่าโอ้เมื่อครั้งเมื่อเราเล็กๆอ่ะ เมื่อเราเล็กๆเคยมาเอ่อเคยมากินยอดไทรมาว่างั้น ยอดไทร แล้วก็ ช้าง ว่าลิงก็ว่า ตอน ตอนที่ข้าพเจ้า เดินไปเนี่ยยอดไทรมันละท้องเหมือนกัน ทีนี้ทั้งลิง ทั้งนกทั้งลิงทั้งช้าง พูดว่า กินยอดไทรก็ดียอดไทรเรียกว่าละท้องก็ดี ทีนี้นกกระทาบอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยยังไม่เคยเห็นต้นไทรอยู่ตรงนี้ข้าพเจ้าไปกินเม็ดไทรที่นู่นแล้วมามาถ่ายอยู่ตรงนี้ ถ่ายแล้วมีมูลด้วยผลสุดท้ายก็เป็นต้นไทรงอกงามขึ้นมา แสดงทั้งหมดเนี่ยว่าข้าพเจ้าอายุมากกว่าเพื่อนเลยนกกระทา บัดนั้นสัตว์ทั้งสามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช้างเป็นลิงก็เคารพนกกระทาผู้ที่ได้กินเรียกว่าเม็ดไทรแล้วเอามาถ่ายเป็นผู้อาวุโสก็เลยนับถือตามลำดับทำให้เกิดความสุขเกิดความร่มเย็นเนี่ยเรื่องการเคารพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ในประเพณีไทยเขาก็กล่าวเคารพเราจะเคารพอะไรก็เอาสิ่งนั้นไปไว้ข้างขวาเช่นเวลาจะเวียนเทียนเนี่ยปัทักษิณสามรอบเนี่ยก็เวียนสามรอบเช่นเวียนเจดีย์ก็เอาเจดีย์ไว้ข้างขวานี่ปัทัก ติขัดตุงปัทักขินังสิ้นวาระสามรอบ หรือว่าสามีภรรยา สามีกับภรรยาเนี่ย เขาเรียกว่าถ้าเป็นถ้าเป็นธรรมเนียมไทย ปันธาธรรมเนียมไทยก็ เรียกเอาสามีเป็นใหญ่ สามีต้องนั่ง ออยู่ขวาภรรยา ภรรยาก็ต้องเอาแขนขวาเนี่ย นะไปทางสามีแสดงว่าภรรยาเนี่ยเคารพสามีนี่ธรรมเนียมไทยนะธรรมเนียมไทยก็ภรรยาเนี่ยเคารพสามี เวลาจะจาเวลาจะนอนกราบเท้าสามี อันนี้ไม่ใช่ของครึนะ ทำให้สามีนี่สำรวจตนสำรวมตัวตระหนักโอ้เขากราบเราไหว้เราเราต้องเป็นช้างเท้าหน้าเราต้องเป็นทำตัวให้ดีให้เป็นสามีแบบฉบับสามี เรียกว่าตัวอย่างที่จะทำให้ภรรยาเขาเกรงใจไม่ใช่สามีขี้เหล้าสามีขี้เล่น เช้าหาเย็นเฮค่ำเซดึกต่างสว่างซ้ำไม่มีเพราะว่าเราเป็น สามีที่ดี มีให้ภรรยาเคารพได้โบราณจึงว่าก่อนจะนอนภรรยาต้องกราบเท้าสามีถ้าว่าสามีไม่ดีภรรยาจะมากราบไหมมันก็ไม่กราบสิ ดีไม่เอาอะไรมาตีหัวอีกด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นรวมความว่าท่านจึงบอกให้สามีเนี่ยทำตัวให้ดีๆเป็นสามีแบบฉบับสามีแบบแผนสามีเป็นตัวอย่างเพื่อจะทำให้ เป็นสามีที่ดีคคารโวจะเนี่ยเป็นมงคลถ้ารู้จักเคารพกันกราบไหว้กัน ผู้ผู้ผู้น้อยก็กราบผู้ใหญ่เขามีกราบหลายแบบถ้ากายศพ กราบพ่อแม่นี่นะ แบมือถ้ากราบ นอกนั้นก็ไม่แบมืออย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็มีวิธีกราบหลายอย่างก็เคารพ เคารพนอบน้อม เพราะฉะนั้นเรื่องการเคารพกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลย จะทำให้ครอบครัวมีความสุขสามีภรรยาเคารพซึ่งกันและกันพอเข้าบ้านสามีก็ต้องเคารพภรรยาเหมือนกันต้องให้เกียรติเขาเขาเป็นใหญ่ในบ้านก็แม่บ้านเป็นใหญ่ในครัวก็แม่ครัว เป็นใหญ่ในเล้า <laughs> เป็นใหญ่ในน้ำแม่น้ำ ใหญ่ในทัพแม่ทัพเนี่ยเพราะนั้นก็เรียกว่าให้ความเคารพให้ความเกรงใจหรือให้ความตระหนัก ว่าเขาทำหน้าที่อะไรเราเคารพซึ่งกันและกันแล้วก็จะเกิดความสุขนะเกิดความเจริญยิ่งขึ้นไป ความเคารพดังนั้นการดำเนินชีวิตหากปราศจากความเคารพในพระรัตนตรัยในพระพุทธในพระธรรมในพระสงฆ์ในการศึกษาอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเราให้เกียรติซึ่งกันและกันและก่อนนอนเราก็มีการเคารพกราบไหว้นะเคารพกราบไหว้ไหว้พระพุทธไหว้พระธรรมไหว้พระสงฆ์ไหว้บิดามารดาไหว้ครูบาอาจารย์คือไหว้ความความเคารพให้ความสำคัญนั่นเองแล้วเคารพในความไม่ประมาทก็คือให้ความสำคัญในเรื่องความไม่ประมาทเราก็จะเป็นผู้อยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างมีสติอยู่อย่างการสำรวมระวังตระหนักในการให้ความสำคัญสามีภรรยาพ่อแม่ลูกให้ความสำคัญอยู่กันอย่างเคารพซึ่งกันและกันแล้วเราก็จะประสบความสุขเคารพในพระพุทธเจ้า เราก็ มีการเข้าในวัดเขาก็จะไม่ใส่หมวกหรือไม่กางร่มอะไรนี่แหละเขาจะไม่พูดเอะอะมะเทิง เนี่ยเข้ามาในโบสถ์เขาก็จะสำรวมกายวาจาในเจดีย์นี่ก็ให้ความเคารพ เคารพใน อารามเคารพในสถานที่เนี่ยเราได้ให้ความเคารพ เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ นะเวลานั่งจะนั่งยังไง ไม่ใช่ไปนอนในที่อันเขาเคารพอยู่เราต้องมีความรู้ในเรื่องการให้ความสำคัญเหล่านี้สำคัญเคารพต่อสถานที่ เคารพ ใน พระธรรมเราก็ไม่เหยียบย่ำพระธรรมเคารพในพระสงฆ์ นี่เป็นต้นนะท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้มีมงคลข้อคารโวจะคือการเคารพเอตัมมังคลมุตตัมมังนี้เป็นมงคลอันสูงสุดในชีวิตด้วยการเคารพ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงมารวมกันเป็นตบะ เดชะให้แรงกล้าอำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทั้งหลายจงประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยมงคลสามสิบแปดประการมีความเคารพ ซึ่งกันและกันในชีวิตขอให้มีความสุขกายสุขใจด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญก็เจริญพร